ครับวันนี้ก็เป็นตัวแทนของบริษัทนะครับมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องของ ว่า EA คืออะไรทำอะไรแล้วเรากำลังจะอยู่ตรงไหนนะครับ ก็เป็นเกียรติมากครับที่ได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีของประชาชาติวันนี้นะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับจริงๆวันนี้ผมผมอาจจะไม่ได้เน้นเรื่องของว่าธุรกิจปัจจุบันของ EA เราทำอะไรอยู่บ้างนะครับเพราะว่าผมเข้าใจว่า คุ้นเคยกันอยู่แล้วแล้วก็ เห็นกันมายาวนานนะครับเพราะเราอยู่ในตลาดมาก็จะสิบปีแล้วนะครับ นะครับ วันนี้ผมพูดภาพพลังงานประเทศไทยก่อนเนาะวันนี้เราก็บอกว่าไฟฟ้าเรามีอยู่ประมาณสัก ห้าหมื่นหนึ่งพัน เมกะวัตต์ที่เป็น supply นะครับแล้วก็ peak เราอยู่ที่ประมาณสัก สามหมื่นหนึ่งพัน นะเพราะฉะนั้นเราเหลือ surplus อยู่ประมาณสัก สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่จริงๆแล้ว เฉลี่ยทั้งปีจริงๆอ่ะมันอยู่ประมาณสัก สองหมื่น นิดๆนะครับเพราะฉะนั้นจริง surplus เราจริงๆอ่ะมันเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอน นะครับซึ่งอันเนี้ยมันมีทั้ง ข้อดีและข้อเสีย นะครับข้อเสียก็คือเราจ่ายค่าไฟแพงนิดนึงนะครับเพราะเราต้องมาแบกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มันไม่ได้รัน นะครับแต่ข้อดีคืออะไรฮะวันนี้จริงๆพอมันอยู่ในยุคของรถไฟฟ้าเนี่ย มันก็กลายเป็นว่ามุมหนึ่งมันก็คือความพร้อมของประเทศเรานะครับที่เราจะวิ่งไปกับธุรกิจรถไฟฟ้านะครับเพราะว่าธุรกิจรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะเป็นธุรกิจที่ consume พลังงานสูงมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่อาจจะไม่ได้มีกำลังไฟเหมือนเราแล้วก็ไม่ได้มีสายส่งดีเหมือนเราเนี่ยนะครับมันก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะตั้งหลักนะครับเพื่อจะสร้าง infrastructure พวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย บนความโชคร้ายเราก็ต้องใช้ข้อดีของมันเพื่อให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจนะครับ ซึ่ง ถามว่าแล้วทิศทางพลังงานของเรามันจะเป็นไปยังไงนะครับก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับทุกคนเราพูดเรื่องของ carbon emission กันทั้งหมดนะครับการลด ซี โอ ทู นะครับประเทศไทยเราเองเราก็ไปพูดบนเวที คอป ยี่สิบหก เมื่อปีที่แล้วนะครับว่าเราจะต้องเป็น Carbon Neutrality ในปี สองพันห้าสิบ แล้วก็เป็น Net Zero Carbon ในปี สองพันหกสิบห้า นะครับ แต่คราวนี้ถามว่าเป้าหมายอันนี้มันบรรลุไม่ได้แน่นอนนะครับถ้าเราไม่มีการเปลี่ยน คราวนี้พอเรา scope down ลงมานิดนึง ประเทศไทยเราเนี่ยปีที่แล้วเราปล่อยคาร์บอนประมาณสักสองร้อยสี่สิบล้านตัน นะครับถามว่าแล้วมันมาจากไหนบ้างมันก็มาจากหลายภาคส่วนนะครับ แต่ key หลักๆเนี่ยมันมาจากสองภาคส่วนก็คืออะไรฮะธุรกิจที่เป็นเรื่องของพลังงานก็คือไฟฟ้าแล้วก็ภาคขนส่ง สอง segment เนี้ยรวมกันนะฮะ contribute มา หกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นมันกลับมาชัดเจนอยู่แล้วครับว่าถ้าไม่เปลี่ยนสอง segment นี้นะครับให้มันเป็นเรื่องของอ่าเรื่องของพลังงานทดแทนมากขึ้นหรือเรื่องเป็นของ Green Energy มากขึ้นเนี่ยเราไม่มีทางบรรลุเป้าหมายที่เราต้องการจะเป็น Carbon Neutrality ในปี สองพันห้าสิบ แน่นอนนะครับนั่นก็คือที่มาว่าทำไมมีการปรับปรุงเรื่องของ พี ดี พี นะครับที่เพิ่งมีการพูดกันไป ก็มีโควต้าของโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเพิ่มมากขึ้น แต่ถามว่าสิ่งที่เพิ่มมากขึ้นวันนี้มันพอที่จะทำให้เราถึงเป้าหมายไหมก็ต้องบอกว่าจริงๆมันยังไม่พอ และมันก็ยังห่างไกลอีกเยอะนะครับ สภาอุตสาหกรรมโดยกลุ่มพลังงานหมุนเวียนเนี่ยเคยทำการศึกษานะครับว่าถ้าเราจะบรรลุเป้าหมายอันนี้ มันจะต้องมีพลังงานทดแทนอยู่ในระบบเนี่ย เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่โจทย์มันก็กลับมาบอกว่าแล้วเราอยากจะใส่เข้าไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันทำได้ไหม ก็ต้องบอกว่ามันทำไม่ได้นะครับด้วยความเสถียรของสายส่งเนี่ยมันไม่สามารถรองรับความผันผวนของพลังงานทดแทนได้ นะครับนั่นก็เลยเป็นที่มาว่าถ้าท่านเห็นนะฮะในกรอบกรอบสีแดงนะครับบรรทัดแรกเนี่ยมันจะพูดถึงเรื่องของตัว อี เอส เอส ก็คือ Energy Storage System ตัวนี้มันจะเป็น คีย์นะครับที่จะทำให้โรงไฟฟ้าจากพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรือลมเนี่ย จ่ายไฟเสถียรมากขึ้น อันนี้มันคือเทรนด์ที่ผมเชื่อว่ามันจะมาในเรื่องของพลังงานทดแทน นะครับในวันที่วันนี้เราโดน drive ด้วยเรื่องของสิ่งแวดล้อมเป็นคีย์หลักนะครับ อันนี้ถามว่า แล้ว EA เราจะโตไปยังไงนะครับวันนี้จริงๆก็ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่อยู่ในธุรกิจโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนไม่ว่าจะเป็นโซล่าหรือลมเราก็เป็นคนแรกๆที่เข้ามาในธุรกิจนี้นะครับแต่ พอตอนหลังเราก็เริ่มมีการ spin ตัวเองไปทำธุรกิจอื่นมากขึ้นนะเป็นพวก อี วี Ecosystem นะครับแต่ถามว่าเราทิ้งอันนี้ไหมเราไม่ได้ทิ้งนะครับ นะครับ EA วันนี้เราทำต้องบอกว่าบริษัท EA ด้วยความโชคดีวันนี้ทุกธุรกิจของเราก็ต้องบอกว่ามันเป็น พลังงานสะอาดทั้งหมดนะครับแต่จริงๆมันไม่ได้เป็นความตั้งใจมันเป็นความเป็นเรื่องของจังหวะเวลาและโอกาสมากกว่านะครับก็เลยเดินมาเป็นเรื่องของพลังงานสะอาดทั้งหมด นะครับเพียงแต่ว่า เราเองเนี่ยพยายามจะ ใส่นวัตกรรมเข้าไปในธุรกิจที่เราทำ นะครับเพื่อสร้างเพื่อสร้างจุดแข็งแล้วก็ความแตกต่าง แล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะ เพิ่มมูลค่าให้กับ ตัวบริษัทได้นะทั้งในแง่ของผลประกอบการนะครับแล้วก็เรื่องของกำไรตัวรายได้นะครับ วันนี้เรามีสามธุรกิจใหญ่ๆซึ่งผมว่าทุกท่านทราบดีอยู่แล้วนะครับว่า EA เราทำอะไรบ้างนะครับอันแรกก็คือเรื่องของ ตัวไบโอดีเซลนะครับอันนี้ก็เป็นธุรกิจเริ่มต้นมาตั้งแต่เราทำธุรกิจนี้มาเมื่อสักสิบกว่าปีที่แล้วประมาณสิบห้าปีนะครับ ธุรกิจที่สองของเราก็คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์แล้วก็โรงไฟฟ้าพลังงานลมนะครับ อันที่สามก็คือเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับก็คือเรื่องของพวก อี วี ทั้งหลายนะครับอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราเพิ่งเพิ่งกระโดดเข้าไปเมื่อประมาณสัก สี่ห้า ปีที่แล้วนะครับเราก็น่าจะเป็นคนแรกๆที่เริ่มพูดเรื่องของรถไฟฟ้า นะครับก็ตอนนั้นก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่ยังค่อนข้างไกล ไม่ใช่แค่ประเทศไทยผมว่าทั้งโลกก็ยังพูดว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไกลตัวนะครับแต่ผ่านมาห้าปีวันนี้ผมว่ามันมันใกล้ขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็มันกลายเป็น เรียกว่าเป็นโอกาสเป็นอุตสาหกรรมใหม่ที่มันจะเกิดขึ้นนะครับถามว่า EA ทำเนี่ยจริงๆเรามีพื้นฐานธุรกิจที่มันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะครับทำไบโอดีเซลทำโรงไฟฟ้าแสงอาทิตย์ แต่ว่าวันนี้ S curve ถัดไปที่เราจะอยู่ไปหรือเราจะโตได้เนี่ยคือเราก็ต้องใส่นวัตกรรมเข้ามานะครับการใส่นวัตกรรมเนี่ยนะมันเป็นการสร้างโอกาสแล้วก็สร้างให้เกิดความยั่งยืนนะครับเพราะถ้าเราไม่มีนวัตกรรมเนี่ยผมว่าระยะยาวมันคงแข่งขันไม่ได้นะครับ แล้วผมก็คิดว่าวันนี้ทั้งโลกทุกคนแข่งขันกันด้วยนวัตกรรมนะครับ วันนี้ถ้าเราไปดูบริษัทที่ต้องบอกว่าใหญ่ๆในโลกเนี่ย ส่วนใหญ่บริษัทเหล่านั้นไม่ได้มี fixed asset เยอะแยะ นะครับเขามีนวัตกรรมเป็น asset ที่มีมูลค่ามากที่สุดของเขาเพราะฉะนั้นเราเองก็ ถ้าจะอยู่ในโลกยุคถัดไปเราก็ต้องพยายามวิ่งหานวัตกรรม นะครับ อย่างในส่วนของไบโอดีเซลถามว่าเราทำอะไรกับธุรกิจไบโอดีเซลก็ต้องเรียนตรงๆฮะว่าจริงๆแล้วธุรกิจไบโอดีเซล เป็นธุรกิจที่ ต้องบอกว่าแข่งขันสูงมากนะครับแล้วก็ผมว่าผู้ประกอบการทุกคนที่อยู่ในธุรกิจไบโอดีเซลเนี่ยรู้ดีว่ามันเหนื่อยนะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ต้องบอกว่า low margin โอกาสอาจจะมีขาดทุนกำไรได้ตลอดเวลานะครับ เราก็พยายามจะหนีตัวเองไปนะครับการการที่เราพัฒนาตรงนี้เราเรามองสองส่วน นะครับอันแรกก็คือแน่นอนเพื่อความอยู่รอดของบริษัทนะด้วยตัวธุรกิจมันเองเนี่ยนะฮะมันเหนื่อยแล้วก็ margin ต่ำเราก็ต้องพยายามถีบตัวเองไปหา Product ใหม่ๆนะครับ อันที่สองคือเราก็เริ่มมองเห็นว่าเออตัวไบโอดีเซลเนี่ยจริงๆแล้ว base มันคือมาจากปาล์มนะครับซึ่งประเทศไทยก็บอกว่าเราเป็นผู้ผลิตปาล์มอันดับสามของโลกนะครับรองจากมาเลเซียแล้วก็อินโดนีเซีย นะครับซึ่ง ในยุคที่รถไฟฟ้ากำลังจะมานะครับแล้วก็เรื่องของยูโร ห้ากำลังจะมาเนี่ยสิ่งที่มันกระทบแน่นอนก็คืออะไรฮะ ปริมาณการใช้น้ำมันดีเซลแล้วปริมาณการใช้ไบโอดีเซลมันโดนกระทบแน่นอนในสองมิติก็คืออันแรก รถไฟฟ้าที่มากขึ้นก็แปลว่ามันใช้ดีเซลน้อยลง นะโดยอัตโนมัติอันที่สองก็คือเรื่องของยูโร ห้า ครับยูโร ห้าเนี่ยเอ่อมันเป็นมาตรฐานที่กำลังจะเริ่มในปีหกสิบเจ็ดนะครับซึ่งด้วยความเป็นยูโร ห้าเนี่ย มันก็ไป limit เปอร์เซ็นต์การผสมไบโอดีเซลว่าห้ามเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้คือสิ่งที่ เป็นข้อถกเถียงกันนะครับมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าปาล์มไบโอดีเซลมันจะไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ละ แปลว่าตลาดมันจะอยู่แค่นี้แหละครับ ประเทศไทยยังไงวันนี้เราก็ consume ดีเซลประมาณวันหนึ่งก็ผมว่าประมาณสักหกสิบล้านลิตรบวกลบนะครับเพราะฉะนั้นปริมาณใช้ไบโอดีเซลมันจะไม่มากกว่านี้สิ่งที่มันจะเกิดก็คืออะไรฮะผลกระทบก็คือปาล์มมันจะล้นตลาด พอปาล์มล้นตลาดเนี่ยมันกระทบเกษตรกรโดยตรง นะครับอันนี้เราก็พยายามจะมองหาทางทางที่มันจะเดินต่อไปในมุมของตัวเราเองแล้วก็ในมุมของ partner ของเราก็คือคนที่ทำสวนปาล์มนะครับนั่นก็คือการที่เราเริ่มมองคิดว่าเอ้ยเราจะเอาปาล์มไปทำอะไรนอกเหนือจากไบโอดีเซล นะครับเราก็คิดนวัตกรรมขึ้นมานะครับเราก็ได้ Product ออกมาแล้วก็สร้างโรงงานแล้วนะครับแล้วก็เริ่มเริ่มเริ่มจำหน่ายแล้วบ้างนะครับเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ใหญ่ ก็คือเราไปทำ green diesel นะครับ Green Diesel เนี่ยบางท่านอาจจะได้ยินภาษาอื่นที่เขาเรียกก็คืออาจจะเป็นเรียกว่า hydrogenated vegetable oil มันคือตัวเดียวกัน มันก็คือการทำน้ำมันดีเซลจากน้ำมันปาล์มนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะมีคุณสมบัติบางตัวที่แตกต่างกัน ก็คือตัว Green Diesel เนี่ยมันจะมีค่าซีเทนที่สูงมากนะประมาณสักร้อยหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเอาไปใช้ blend ในดีเซลแล้วทำให้มีส่วนช่วยนะครับทำให้น้ำมันยูโรโฟร์เนี่ยใกล้เคียงยูโรไฟว์ได้นะครับก็อันนั้นก็เป็นทางหนึ่งนะครับถัดเหนือจาก Green Diesel เราก็ไปทำสารเปลี่ยนสถานะนะครับแล้วก็มองไปถึงตัว Biojet Fuel หรือที่วันนี้เราเรียกว่า Sustainability Aviation Fuel นะ แซฟ นะที่ทางยุโรปเขาพูดกันเยอะๆนะครับแล้วก็มันก็จะเป็นเทรนด์ที่มันกำลังจะเกิดในอนาคตนะครับส่วนถัดมานะครับในส่วนของโรงไฟฟ้าแล้วก็ อี วี นะครับเราเราก็มองหาเทคโนโลยีเรื่องของลิเธียมแบตเตอรี่นะฮะซึ่งเรามองว่าอันเนี้ยมันคือ connector ที่สำคัญนะครับที่จะ drive ให้อีกสองธุรกิจของเรามันไปไปได้นะครับก็คืออะไรฮะก็คือการเอาแบตเตอรี่ไปอยู่ในโรงไฟฟ้าเพื่อสร้างความเสถียรในการจ่ายไฟให้กับระบบ กับอันที่สองก็คือเอาแบตเตอรี่ไปอยู่ในรถยนต์นะครับเพื่อเปลี่ยนให้มันเป็นรถไฟฟ้านะครับนะฮะอันนี้ก็เป็นโรงงานแบตเตอรี่ของเราที่ฉะเชิงเทรานะครับเราเปิดดำเนินการเมื่อปลายปีที่แล้วนะครับเฟสแรกเนี่ยก็คือหนึ่งกิกะวัตต์ก็ถือว่าเป็นแห่งแรกในอาเซียนที่เป็นระดับ Giga Factory นะครับแล้วเราก็มีแผนที่จะขยายไปเป็นสี่กิกะวัตต์นะครับตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการดำเนินการออกแบบแล้วก็สั่งซื้อเครื่องจักรนะครับนะอันนี้ก็คือธุรกิจที่ผมพูดมาสักครู่ว่าถ้าเราแบตเตอรี่เข้ามาใส่ในโรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนมันจะเป็นยังไงนะภาพด้านซ้ายก็คือโรงไฟฟ้าปกติสมัยก่อนที่ที่มันเป็นอยู่ทุกวันนี้นะครับก็คือผลิตแล้วก็จ่ายเข้าระบบนะมันก็มามาไปไปนะครับสายส่งก็จะมีความผันผวนนิดนึงนะครับเพราะว่าเวลาเมฆมาแดดหายไฟก็จะหายนะเพราะฉะนั้นมันก็เลยเรียกว่ามันเป็นข้อจำกัดของพลังงานทดแทนแล้วก็มันก็เป็นข้อ limit ที่สำคัญที่ทำให้ธุรกิจนี้พูดจริงๆก็คือโตด้วยตัวเองยากนะครับมันจะโตได้ก็ด้วย policy ของรัฐบาลที่จะ drive ด้วยการออกโควต้ามาเพื่อส่งเสริมนะแต่ถ้าเราเปลี่ยนมาเป็น hybrid power plant อันเนี้ยมันจะเป็นโรงไฟฟ้าที่จ่ายไฟได้แบบ firm นะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเหมือนขยับตัวเองไปอยู่ใน market ที่ไม่ต้องพึ่ง policy นะครับอันนี้ส่วนของ อี วี Ecosystem นะครับวันนี้ EA เราทำอะไรบ้างใน อี วี Ecosystem นะครับเราทำสถานีชาร์จนะครับวันนี้เราเริ่มธุรกิจนี้เมื่อประมาณสักห้าปีที่แล้วนะครับวันนี้เราก็น่าจะเป็นคนที่มี Market Share สูงที่สุดในตลาดนะครับอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับที่เริ่มมีหลายบริษัทเนี่ยกระโดดลงมาในธุรกิจนี้ คือถามว่าธุรกิจสถานีชาร์จมันเป็นธุรกิจที่หวือหวาไหมมันไม่ใช่หรอกแต่มันเป็นธุรกิจที่มันเหมือนอะไรฮะมันเหมือนบริการที่ต้องมีเพื่อให้คนสบายใจนะครับซึ่ง มันก็จะส่งผลไปถึงธุรกิจอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้านะครับว่ามันจะโตได้เร็วหรือได้ช้ามันก็ขึ้นอยู่กับตัวนี้ส่วนหนึ่งนะครับถ้าผู้บริโภครู้สึกสบายใจ มองไปตรงไหนก็มองเห็นสถานีชาร์จถามว่าจริงๆจะใช้บ่อยไหมผมเชื่อว่าไม่ได้บ่อยหรอกแต่มีแล้วมันอุ่นใจนะครับก็มีผู้เล่นหลายคนโดดลงมาซึ่งผมว่าอันนี้ดีมันทำให้ network พวกนี้มัน cover ได้เร็วขึ้นในทั้งประเทศไทยนะครับคือลำพังถ้าจะรอผู้เล่นแค่รายสองรายมาทำมันคงใช้เวลานานมากนะครับแล้วมันก็ทำให้ประเทศเสียโอกาส นะครับ อันที่สองก็คืออะไรฮะตัวโรงแบตเตอรี่ที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับก็คือเราก็มีโรงแบตเตอรี่ซึ่งมีเทคโนโลยีที่จะสร้างแบตเตอรี่ขึ้นมาเพื่อ เพื่ออะไรฮะเพื่อเซิร์ฟตัวรถยนต์ไฟฟ้านะครับแล้วก็เรือไฟฟ้านะครับ แล้วจริงๆถ้าล่าสุดถ้าตามข่าวมันจะมีตัวรถไฟไฟฟ้าด้วยนะครับเป็นหัวลากรถไฟนะครับคือเราก็พยายามเอาโน้ตฮาวเราเนี่ย adapt แล้วก็หมุนไปแล้วก็สร้างสร้างโอกาสทางธุรกิจ นะครับ นะเรามีโรงประกอบรถบัสอยู่ที่ บ้านโพฉะเชิงเทราเช่นเดียวกันนะครับก็เป็นโรงประกอบที่น่าจะใหญ่ที่สุดในอาเซียนตอนนี้นะครับแล้วก็ operate แล้วนะครับ ปีที่แล้วเราก็มีการ deliver รถบัสไปประมาณสักหนึ่งร้อยยี่สิบคันที่เป็นรถบัสไฟฟ้านะครับ แล้วก็ช่วงไตรมาสสามปีนี้เนี่ยเราก็น่าจะ deliver อีกประมาณสักใกล้ๆแปดร้อยคัน นะครับถึงสิ้นปีนี้เราก็น่าจะ deliver ได้ประมาณสักพันกว่าคัน นะครับถามว่าทั้งหมดที่เรา deliver ส่งให้ลูกค้าไปเนี่ย มันไปอยู่ตรงไหน มันก็จะเป็นตอนนี้นะครับมันก็จะเป็นรถเมล์ที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานครแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงตรงนี้นะครับถ้าสังเกตวันนี้นะถ้ามีโอกาสมองเห็นมันจะเป็นรถเมล์ที่ออกสีน้ำเงินเข้มนิดหนึ่ง นะครับมันจะไม่ใช่เป็นสีแบบสีฟ้าอ่อน นะมันก็จะเด่นอันนั้นนะคือรถไฟฟ้าของเรานะครับ แล้วเราก็มีแผนว่าปีหน้าเราก็จะร่วมมือกับพันธมิตรนะครับที่จะเปลี่ยนรถเมล์ในกรุงเทพ ต้องบอกว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เป็นรถไฟฟ้า นะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ย มันเป็นเรื่องที่ดีนะครับมันก็ทำให้คุณภาพชีวิตของคนเราดีขึ้นนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของฝุ่นละอองมันจะลดลงแล้วผมว่าน่ากรุงเทพเราน่าจะเป็นมหานครแรกๆในโลกที่เราเปลี่ยนระบบขนส่งสาธารณะที่เป็นรถเมล์รถบัสเนี่ยให้เป็น อี วี ได้เร็วขนาดนี้แล้วด้วยปริมาณที่เยอะขนาดนี้นะครับ อันนี้ก็คือตัวโรงประกอบของเราที่อยู่ที่ฉะเชิงเทรานะครับ กำลังการผลิตก็อยู่ประมาณสัก แปดพัน คันต่อปี นะครับก็จริงๆถามว่า มันใหญ่มากมายไหมมันก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ก็เป็นเฟสแรกที่เราทำนะครับเราก็มองที่ประมาณสัก แปดพัน นะครับ นะครับอันนี้ก็เป็น Product ของเราทั้งหมดนะครับเรามีตั้งแต่เรือไฟฟ้าเรือไฟฟ้าอันนี้เนี่ยจริงๆถ้ามีโอกาส นั่งร้านอาหารริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือไปพักโรงแรมที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็น่าจะเห็นเรือของเราวิ่งไปวิ่งมานะครับเป็นเรือสีขาว My Smart Ferry นะอันนี้ก็ให้ service มาเกือบเกือบสองปีแล้วนะครับ อันที่สองก็คือตัวรถบัสที่ผมพูดถึงนะครับที่เป็นรถเมล์นะครับ รถบรรทุกเรากำลังจะออกสู่ตลาดนะครับในช่วงครึ่งหลังของปีนี้นะครับก็จะเป็นรถบรรทุกไฟฟ้านะครับเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของระบบโลจิสติกของประเทศไทย นะครับแล้วก็ตัวรถเล็กนะครับซึ่งก็จะมีตัว เป็นตัวรถกระบะแล้วก็ passenger car นะครับ คราวนี้ถามว่า EA เราเข้ามาธุรกิจ อี วี เนี่ย นะฮะเราจุดแข็งเราคืออะไรก็ต้องบอกว่า key ที่มันเป็นจุดแข็งของ EA วันนี้ นะครับคือเรื่องของระบบการชาร์จที่เราวันนี้เรากล้าพูดได้ว่าเราน่าจะเป็น คนที่มีแพลตฟอร์มในเรื่องของการชาร์จเนี่ย ชาร์จแบตเตอรี่ได้เร็วที่สุดนะครับก็คือสิบห้านาทีเนี่ยได้ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกับแบตเตอรี่นะไม่ว่าจะขนาดไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรือของเรานะครับเราใส่แบตเตอรี่ประมาณสักแปดร้อยกิโลวัตต์อาวนะครับรถบัสเราใส่แบตเตอรี่ประมาณสักสองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์อาวหรือแม้กระทั่งรถขนาดเล็กที่เราใส่แบตเตอรี่ประมาณ สามถึงสี่สิบ กิโลวัตต์อาว เราก็สามารถทำให้มัน ศูนย์ถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ภายในเวลาสิบห้านาทีซึ่งอันเนี้ยมันตอบโจทย์อะไรฮะ มันตอบโจทย์รถที่มันอยู่ในภาคขนส่งนะครับเพราะว่าเขาไม่ต้องการหยุดนานๆนะครับวิ่งสองร้อยกิโลเมตรถ้าต้องหยุดเพื่อชาร์จไฟทีหนึ่งอีกสองชั่วโมงผมว่าการ transform มันจะเป็นไปได้ยากนะครับแต่ถ้าเราทำให้มันอยู่ได้ในสิบห้านาทีผมคิดว่ามันแข่งขันได้นะทั้งในแง่ของเวลาแล้วก็ต้นทุน นะครับเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็น key ของเรานี่ถามว่า ไอ้แพลตฟอร์มอันเนี้ยมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะฮะ นะมันจะเกิดขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องมีองค์ประกอบหลายส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวแบตเตอรี่เองก็ต้องเป็นแบตเตอรี่ที่มีคุณลักษณะพิเศษนะครับก็คืออะไรฮะ เป็นแบตเตอรี่ที่สามารถชาร์จแบบ สี่ ซี หรือเรียกว่า fast charge ได้นะครับ ตัว charger ก็ต้องทำงานให้สอดคล้องกับตัวแบตเตอรี่นะโดยมีระบบอิเล็กทรอนิกส์ข้างในเพื่อควบคุมเพื่อทำให้การชาร์จอันนี้มันเป็นไปได้อย่างที่เราต้องการนะครับซึ่งอันนี้มันเป็นโน้ตฮาวแล้วเราก็ไปจด patent ไว้นะครับ นะโดยเราก็มุ่งหวังนะครับว่าประเทศไทยเราเนี่ยนะครับจะเติบโตแล้วก็เป็น ฐานการผลิตในเรื่องของยานยนต์ไฟฟ้าต่อไปนะครับเพราะว่าเราเป็นฐานการผลิตมายาวนาน สามถึงสี่สิบ ปีนะครับเราก็คิดว่าในยุคที่โลกมันเปลี่ยนไปนะครับมันเกิดการ disrupt ในเรื่องของรถยนต์ ประเทศไทยก็พยายามจะรักษา position ตรงนี้นะครับในภาวะที่มันมีคู่แข่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือเวียดนามเนี่ย วิ่งตามหลังเรามานะครับ คราวนี้ ถามว่า แล้ว EA เราจะโตยังไงนะครับ วันนี้ด้วยธุรกิจที่มีเดิมเนี่ยผมเชื่อว่าคนที่เป็นไม่ว่าจะเป็นท่านที่เป็นนักวิเคราะห์หรือผู้จัดการกองทุนหรือนักลงทุนทั่วไปเนี่ย จริงๆเนี่ย forecast งบของ EA ง่ายมากนะครับ เพราะว่าด้วยธุรกิจเดิมของเราโรงไฟฟ้าเนี่ย พอเห็นมา สามสี่ ปีเนี่ยทุกทุกท่านทราบอยู่แล้วว่าไตรมาสสองเป็นยังไงไตรมาสสามเป็นยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอาจจะไม่ได้แตะมากนักนะครับ ก็จะมาพูดถึง growth นะฮะโอกาสที่เรามีนะครับ ถามว่าวันนี้โอกาสของ EA มันโดน drive ด้วยอะไร นะครับ มันโดน drive ด้วยเรื่องสิ่งแวดล้อม นะครับวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การลด เรื่องของการปล่อย ซี โอ ทู นะครับเรื่องของ carbon tax ที่มันกำลังจะเกิดขึ้น นะครับในเรื่องของมาตรฐาน ซี แบม ที่ทางยุโรปประกาศออกมานะครับซึ่งจะมีการเก็บภาษีนะครับสำหรับสินค้าหรือบริการ ที่สร้างคาร์บอนนะเกินกว่าที่เขากำหนดนะครับอันนี้มันก็จะทำให้การแข่งขันเนี่ยของเราลดลงนะครับเราก็มองเห็นนี้เป็นโอกาสนะครับว่ามันสร้างธุรกิจใหม่ๆ นะครับซึ่งเมื่อก่อนคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญวันนี้ นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่ผมพูดมาสักครู่เรื่องของ Green Diesel เรื่องของ Biojet Fuel นะครับ นะอย่างตัว Biojet Fuel วันนี้นะครับอาจจะยังไม่เห็นตลาด นะครับ แต่วันนี้มันมีการพูดกันเรียบร้อยแล้วว่ามันจะเริ่มผสมเข้าไปนะแล้วก็เพิ่มสัดส่วนมากขึ้นเรื่อยๆ นะครับเอาเฉพาะในยุโรปเนี่ยก็น่าจะใช้นะครับปีหนึ่งก็ประมาณสัก สามร้อยล้านตันนะ อันนี้คือสิ่งที่เป็น demand ที่เรามองเห็นนะครับว่าอากาศยานเนี่ยทั่วโลกมันใช้อยู่สามร้อยล้านตันนะเราผสม Biojet Fuel ลงไปเท่าไหร่มันก็คูณไปนะครับอันนี้ที่เขาพูดมาเนี่ยคือที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เราเห็นตลาดแล้วมันมีอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านตัน นะครับ อันที่สองมันก็คงเป็นเรื่องของอะไรฮะเรื่องของนโยบายของประเทศนะครับที่วันนี้เนี่ย รัฐบาลผลักดันนะครับเพื่ออยากจะให้ประเทศไทยเป็นอาเซียน อี วี Hub นะครับก็ออก policy มากระตุ้นไม่ว่าจะเป็น สามสิบ at สามสิบ ซึ่งตรงนี้มันก็สร้าง demand นะครับให้มันเกิดขึ้นนะครับแล้วก็ทั้งในส่วนของอะไรฮะตัวยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะครับซึ่งเราเองก็ต้องบอกว่าเราเองก็เป็นผู้เล่นคนหนึ่งที่ได้อานิสงส์ตรงนี้นะครับในการเติบโตของธุรกิจที่รัฐบาลพยายามผลักดันนะครับ นะครับ ถามว่าวันนี้ทำไม EA มองที่ commercial fleet นะครับเพราะเรามองว่าด้วยจุดแข็งที่เรามีนะครับเรื่องของ Ultra Fast Charge ที่เราทำได้ สิบห้า นาทีมันมันตอบโจทย์สำหรับรถในเชิงพาณิชย์มากกว่าที่จะเป็นรถบ้านนะครับเพราะรถบ้านเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนชาร์จที่บ้านตอนกลางคืนแน่นอนไม่มีใครออกมาชาร์จข้างนอกนะครับเพราะฉะนั้นจุดแข็งอันนี้มันเหมาะกับรถ commercial fleet ประเทศไทยเราวันนี้มีรถเชิงพาณิชย์นะฮะจดทะเบียนอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดสาม ล้านคัน นะครับแล้วก็ เกิดจดทะเบียนใหม่ทุกปีเนี่ยประมาณสัก แปดหมื่น คัน นะครับ ถ้าเรา convert เป็น demand ของแบตเตอรี่เนี่ยนะฮะ เราต้องการแบตเตอรี่ปีหนึ่งก็ประมาณสักเกือบเกือบสามสิบกิกะวัตต์อาว นะครับ สำหรับรถที่จดทะเบียนใหม่ถ้าเรา convert เป็น อี วี ได้ทั้งหมด นะครับหรือสำหรับร้อย เอ่อ หนึ่งจุดสาม ล้านคันตรงนั้นเนี่ย มันก็เป็น demand ของแบตเตอรี่ก็ประมาณ สี่ร้อย กว่ากิกะวัตต์ซึ่งมันเยอะมากมันเยอะพอจะสร้างอุตสาหกรรมได้เลย ถ้าเราจะทำให้มันเกิดและสิ่งที่มันเกิดมันไม่ใช่เกิดแค่โรงงานแบตเตอรี่นะฮะมันจะเกิด supply chain ทั้งหมด นะไม่ว่าจะเป็นอะไรฮะการทำ anode cathode separator หรือการทำพวก สารละลายต่างๆที่มันอยู่ในตัวแบตเตอรี่อันนี้มันคือธุรกิจที่ต้องบอกมันไม่เคยมีในประเทศไทยนะครับอันนี้มันคือ value added ที่เราจะได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าเราเองก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่อยู่ในคลื่นของอะไรฮะคลื่นของกระแสโลกวันนี้ก็ถือว่าเราเราเราอาจจะเลือกถูกนะครับแต่ถามว่าเราจะได้เท่าไหร่ผมตอบไม่ได้แต่ผมฉายภาพให้เห็นได้ว่า วันนี้มันมีตลาดรออยู่อะไรบ้างนะครับ ส่วนเราจะได้เท่าไหร่ผมว่ามันเป็นธุรกิจใหม่ นะครับมันคงไม่มี historical data บอกว่าแล้วมันจะโตยังไงอะไรยังไง แต่เราปฏิเสธไม่ได้ว่าวันนี้มันอยู่ตรงหน้าเรานะครับแล้วมันก็มาแล้วเราหนีมันไม่ได้ สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรเราต้องเกาะขึ้นไปนะครับจะกระโดดขึ้นไปได้มากได้น้อยผมว่า มันก็ต้องทำนะครับ มองไกลกว่านั้น นะครับวันนี้นอกเหนือจากประเทศไทย นะครับถ้ามองในภูมิภาคอาเซียน วันนี้ มันมีรถเชิงพาณิชย์จดทะเบียนอยู่ปีหนึ่งก็ประมาณสัก สามแสน คัน นะครับก็ประมาณสักมูลค่าตลาดก็ประมาณสัก หนึ่งจุดห้า ล้านล้านบาท อันนี้มันก็คือโอกาสนะครับโอกาสที่เรามองใน step ถัดไปก็คืออะไรฮะ ถ้าเราสามารถทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นเป็นอะไรฮะเป็น case study ได้ว่าเราสามารถเปลี่ยนรถเชิงพาณิชย์ นะครับให้เป็นไฟฟ้าได้นะครับโดยที่ ก้าวข้ามข้อจำกัดที่หลายๆคนกังวลนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาในการชาร์จเรื่องของประสิทธิภาพแบตเตอรี่ นะครับเรื่องของราคา นะครับ ผมว่ามันก็ไม่มีเหตุผล ที่ประเทศอื่นจะปฏิเสธ นะอันนี้มันก็มองเรามองเป็นโอกาสนะครับผมคงไม่ใช่ผมคนเดียวที่เป็นผู้เล่นในตลาดนี้แต่ผมแค่ฉายภาพให้ทุกท่านเห็นว่า อันนี้มันคือโอกาสที่ผมกำลังจะกระโดดลงไปนะครับมันเหมือนเรามองเห็นปลาที่อยู่ในทะเลแหละ นะครับ บ่อเดิมมันน้อยแล้วเราก็มาบ่อใหม่ถามว่าจะจับได้เยอะไหม มันคงตอบไม่ได้แต่เราพยายามจะจับให้เยอะที่สุดนะครับโดยที่เราก็อาศัยจุดแข็งของเรา นะเรื่องของ Ultra Fast Charge ของเรา นะอันนี้เป็น key นะฮะเรื่องของ Ecosystem ทั้งหมดที่เราสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสถานีชาร์จเรื่องของตัวโรงแบตเตอรี่เรื่องของโรงประกอบของเรา สุดท้ายเราทำเพื่อให้ cost เรา efficient ที่สุดทำให้เรามี character ที่ดี นะที่เหลือก็คืออะไรฮะ กระโดดลงไปในเวทีแล้วก็สู้กัน นะครับ สุดท้ายมันก็คือถ้าคนที่ไม่เชื่อผม มันก็บอกว่าคุณก็ฝัน นะครับ แต่ผมซึ่งเป็นคนที่อยู่ตรงนี้ ผมมองว่านี่คือโอกาส นะครับ เพราะฉะนั้น มันก็ถ้ามองในแง่การลงทุนนะครับสำหรับนักลงทุนก็ต้องบอก ถ้าคนที่คิดว่าเราทำได้ ก็แปลว่าเรามีโอกาสนะครับ ก็จะเห็น EA ในด้านขวาที่มีโอกาส แต่ถ้าคนที่มองว่า EA ทำไม่ได้ หรือด้วยความที่เป็น คนไทยอ่ะมันทำนวัตกรรมไม่ได้หรอก ก็จะบอกว่าพวกผมแค่ฝัน นะครับ อันเนี้ยผมบังคับไม่ได้ แต่ผมเชื่อว่าวันนี้มันเป็นโอกาสผม ขอบคุณครับ